ไปดูเรื่องโรงพยาบาลเดชากันบ้างผู้ป่วยหลายคนก็ตกอกตกใจไปตามๆกันนะคะกับคำสั่งปิดโรงพยาบาลเป็นการชั่วคราวเพราะว่าให้บริการผู้ป่วยได้ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน
ครับ ครับ คือนอกจากผู้ป่วยเดือดร้อนแล้ว บรรดาบุคลากรโดยเฉพาะพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอตอนนี้เหลือคนเดียว บุคลากรเหล่านี้ยังไม่ได้รับเงินเดือนเห็นบอกว่าบางคนนานมากถึง6 เดือนก็ยังไม่ได้
ค่ะแล้วก็ตามรายงานบางคนถึงขั้นเจ้าของห้องเช่าที่เขาไปเช่าอ่ะไล่ออกเพราะไม่มีเงินไปจ่ายอ่ะ
ก็กลายเป็นปัญหานะฮะเพราะว่า ล่าสุดนั้นหลังจากที่ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีคำสั่งครับให้ปิดโรงพยาบาลเดชาชั่วคราว 30 วันหรือจนกว่าที่จะหาผู้ประกอบการใหม่มาดำเนินการได้ล่าสุดวันนี้ครับผู้บริหารตัวจริงต้องบอกว่าตัวจริงนะฮะของโรงพยาบาลเดชาเพราะว่าจริงๆแล้วทางโรงพยาบาลเดชาเนี่ยมีคุณหมอเดชาเป็นเจ้าของแต่ว่าที่เป็นปัญหาอยู่คือเขาปล่อยช่วงต่อคือให้บริษัทหนึ่งมาเช่าเพื่อบริหารโครงการแต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาครับขาดทุนอยู่แล้วก็มีเรื่องของการค้างค่าเช่าด้วยโดยวันนี้เป็นดร.วรสุดาสุขาลมเป็นลูกสาวคนเล็กครับของคุณหมอเดชาสุขารมนะครับแถลงข่าวในนามของบริษัทสุขารมจำกัดซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเป็นเจ้าของทรัพย์สินของโรงพยาบาลเดชาก็บอกว่าที่ผ่านมาบริษัทสุขารมให้บริษัทศรีอยุธยาเช่าโรงพยาบาลและทรัพย์สินเช่ามากว่า10
ค่ะ
ปีแล้วครับแต่ว่า ปัญหาปัจจุบันที่มีอยู่คือฟ้องร้องคือทางบริษัทศรีอยุธยานั้นไม่ยอมจ่ายค่าเช่ามากกว่า 20 ล้านบาทปัจจุบันก็เลยส่งผลครับว่าพนักงานต่างๆทั้งพนักงานใหม่พนักงานเก่าก็ไม่ได้รับเงินค่าจ้างก็เลยกลายเป็นหนี้ที่มันทบยอดกันอยู่แล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
ค่ะก็มีการตั้งคำถามกันนะคะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการประสานงานเรื่องนี้กันเลยเหรอทางดร.วรสุดาก็อธิบายให้ฟังว่าทางฝั่งของสุขารมเขาก็พยายามที่จะไปติดต่อกับทางศรีอยุธมาโดยตลอดแต่ว่ามันไม่มีความคืบหน้าเลยแล้วก็ล่าสุดนะคะไปเปิดเจรจากับผู้ประกอบการรายใหม่แล้วจะให้มาดำเนินกิจการต่อแล้วเขาบอกว่ามีผู้ประกอบการบางรายสนใจพร้อมยื่นข้อเสนอที่จะซื้อโรงพยาบาลเดชาด้วยถ้าเกิดจะขายจริงๆเนี่ยก็คือตั้งราคาเอาไว้ต้องไม่ต่ำกว่า500 ล้าน
เพราะว่าโดยพื้นที่เนี่ยอันนี้คือต้องนับทั้งที่ดินด้วยทั้งทรัพย์สินของโรงพยาบาลด้วยนะครับส่วนผู้บริหารของกระทรวงแรงงานครับวันนี้ก็ออกมาระบุถึงแนวทางช่วยเหลือคนที่เคยทำประกันสังคมเอาไว้แล้วก็เลือกโรงพยาบาลเดชาแล้วก็บรรดาคนที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเดชาปัจจุบันก็ยังไม่ได้เงินเดือนเนี่ยนะครับวันนี้คุณอนันตชัยอุทัยพัฒนาชีพรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานบอกว่าทางกรมครับพยายามติดต่อกับผู้บริหารของโรงพยาบาลเพื่อจะหารือปัญหาของพนักงาน
ค่ะ
206 คนซึ่งยังไม่ได้รับเงินเดือนที่ผ่านมาก็มีการติดต่อกับทางบริษัทศรีอยุธ ติดต่อมา2ครั้งครับแต่ว่าไม่ได้มีการเข้าพบของผู้บริหารแต่ประการใดล่าสุดนั้นก็แจ้งความไป2ข้อหา กับผู้บริหารโรงพยาบาลปัจจุบันก็คือบริษัทศรีอยุธจำกัด ข้อ1คือขัดคำสั่งเจ้าพนักงานและ2ก็คือไม่จ่ายค่าจ้างตามกำหนดซึ่งแนวทางต่อไปก็คือว่าอาจจะต้องไปฟ้องร้องต่อศาลแรงงาน
ค่ะซึ่งข้อเสนอก่อนหน้านี้ก็คือให้ทางผู้บริหารไปเคลียร์กับพนักงานนะคะที่จะให้จ่ายเงินค่าจ้างที่ค้างเอาไว้ ส่วนแนวทางที่2ก็คือให้พนักงานไปฟ้องกับกรมคุ้มครองแรงงานว่าให้ช่วยจ่ายตามค่าจ้างขั้นต่ำไปก่อน
ครับ
ก็60 วันรวมแล้วเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ประมาณ 8,000 บาท
คือขอสัก300 บาทคูณไป60ไปก่อนละกันคือช่วงนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดส่วนต่างที่เหลือยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีมาเคลียร์กันก่อนคือทำให้พนักงานที่เขาทำงานอยู่206คนเนี่ยได้มีเงินเอาไปให้ครอบครัวเอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านเอาไปจ่ายค่าเช่าห้อง
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของพนักงานนะคุณผู้ชมนอกจากเงินเดือนพนักงานแล้วโรงพยาบาลเดชายังมีหนี้ก้อนหนึ่งหนี้ก้อนนี้ค่ะไปค้างค่ารักษาพยาบาลกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพราะว่าเขามีกรณีที่ส่งตัวผู้ประกันตนไปรักษาก้อนนี้ยังค้างอีก23ล้านบาทเพราะว่าก่อนหน้านี้คืออย่างที่ทราบกันคุณหมอมีแค่คนเดียวพนักงานที่ทำงานบุคลากรต่างๆก็มีน้อยบางแผนกถึงขั้นปิดไปแล้วเวลาผู้ประกันตนมาขอใช้สิทธิ์เขาก็ไม่มีกำลังที่จะรักษาก็ต้องย้ายโรงพยาบาลไป
ครับ ใช้ไม่ได้ เห็นบอกว่าตอนนี้ล่าสุดนั้นใครจะสามารถขอย้ายโรงพยาบาลก็สามารถทำได้นะฮะมีเวลาให้ย้ายด้วยแล้วก็เบื้องต้นตอนนี้ระหว่างที่เปลี่ยนผ่านกันอยู่ก็สามารถไปใช้บริการได้ที่โรงพยาบาลจุฬาหรือว่าจะไปที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับหรือโรงพยาบาลราชเทวีก็ไปได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะไปดูหนี้ของโรงพยาบาลนะคะตอนนี้ก็ค้างอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ย23 ล้านกับหนี้ค้างกองทุนประกันสังคมอีกประมาณ8ล้านบาทค่ะลองฟังเสียงคำชี้แจงของรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ
โรงพยาบาลเดชาก็สืบเนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลนั้นมีปัญหา ทางด้านการเงินนะครับก็เลยมีการติดค้างค่าจ้างของลูกจ้าง การติดค้างนั้นลูกจ้างได้มายื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานนะครับของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 3 ในส่วนของการดำเนินการตามกฎหมายก็คงจะว่าไปในขั้นตอนก็คือในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะเร่งรัดในเรื่องของการออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายถ้าออกคำสั่งแล้วนะครับนายจ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งก็คงต้องดำเนินคดีแล้วก็อาจจะต้องนำคดีไปสู่ศาลแรงงานเพื่อฟ้องร้องบังคับคดีกันต่อไป
ตอนนี้ก็เป็นการบรรเทาผู้เดือดร้อนชั่วคราวนะครับทั้งพนักงานของโรงพยาบาลแล้วก็ผู้ประกันตนต่างๆให้สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามปกติ
ค่ะ 40,000 กว่าคนไม่ใช่น้อยไหนจะพนักงานลูกจ้างอีกนะคะก็คงจะดำเนินไปตามตัวบทกฎหมายละค่ะ
ครับ